หล่อนลองเลิศพอสิเดี๋ยวก็หาไม่ยากหรอก ผู้หญิงลองดูแลตัวเองให้มันสวยๆสิ ทำไมมันจะหาไม่ได้ล่ะ ดูแลตัวเองให้มันสวยๆสิหล่อนดูแลให้มันสวยๆไปสิ กลับมาดูแลตัวเองสิ ผู้หญิงสวยทำไมผู้ชายจะไม่อยากได้วะ ผู้หญิงสวยทำไมผู้ชายมันจะไม่อยากได้ <laughs> กลับมาดูแลตัวเองค่ะรักตัวเองค่ะกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองค่ะ ทำไมจะไม่มีคนอยากได้ กลับมาดูแลตัวเราให้ดีขึ้น สวยขึ้นสะอาดสะอ้าน มีเซ็กเอฟเพียว ทำไมผู้ชายมันจะไม่อยากได้ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะถ้าไม่สวยก็ต้องรวย ถ้าไม่สวยก็ต้องรวยหล่อนต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันดึงดูดคนที่เป็นเพศตรงข้ามหล่อนน่ะ ถ้าไม่สวยก็ต้องรวย รวยแล้วเดี๋ยวก็สวย เชื่อนะคะ เชื่อค่ะ ถ้าไม่สวยก็ต้องรวย แล้วรวยแล้วเดี๋ยวมันก็สวยเองค่ะ นะคะความรวยเสกความสวยได้ค่ะ นะคนที่ดูขี้ลงขี้เหร่ไม่ค่อยแบบลองมีเงินขึ้นมาสิ ศัลยกรรมอะทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ทำได้หมดแหละเปลี่ยนได้หมดที่ฉันพูดไปวันนั้นไง มีตังค์อะคุณจะเปลี่ยนจมูกก็ได้ เปลี่ยนจมูกก็ได้เปลี่ยนสีผิวยังได้เลย เปลี่ยนปากเปลี่ยนคางได้หมดเปลี่ยนคิ้ว วะได้ทุกอย่างแหละมีตังค์อะ มีตังค์อะเปลี่ยนได้หมด นะคะ นะคะ เชื่อคุณแม่ เชื่อคุณแม่นะคะ มันเป็นฟิลเตอร์จ้า มันเป็นฟิลเตอร์ คุณแพรรี่ไม่ทำพิธีกรแล้วเหรือไม่ได้ทำนานแล้วนะคะอาชีพทุกวันนี้คือเป็นแม่ค้าค่ะ งานบรรยายยังไม่ค่อยรับเลยทุกคนมีงานบรรยายเข้ามาทุกวัน งานบรรยายงานราชการเนี่ยบางทีขี้เกียจตอบเลยไม่ตอบหรอกเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาไม่มีงบ ไม่มีงบแล้วจะให้เราไปยังไงดิฉันไม่ใช่อาจารย์เบียร์ดิฉันไม่ไปหรอกดิฉันเป็นแม่ค้า ดิฉันเป็นแม่ค้าดิฉันอยู่บ้านดิฉันมีอาชีพดิฉันต้องทำงานไง สมมติว่าถ้าดิฉันอยู่บ้านน่ะ อย่างถ้าสมมติแบบอย่างดิฉันอยู่บ้านเนี่ย ดิฉันหาสมมติว่าดิฉันหาเงินได้วันหนึ่ง100,000อย่างเงี้ย แล้วคุณจะเชิญดิฉันไปบรรยายอย่างเงี้ยคุณบอกว่าคุณให้เรทราชการอย่างเงี้ย ดิฉันจะไปเหรอดิฉันก็ไม่ไป ไม่ไปหรอก เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอยากฟัง อยากได้แง่คิดจากที่ฉันพูดก็วินวินนี่มาฟังในไลฟ์เนี่ย อันเนี้ยแบบทุกคนไม่ต้องเสียตังค์ ถามแล้วก็ได้ตรงๆได้ประโยชน์กว่าด้วย ไม่ต้องขับรถไปบรรยายให้เหนื่อยหรอก มาฟังเวลาดิฉันไลฟ์เนี่ยดิฉันให้แง่คิดทุกวัน แล้วดิฉันก็ได้ขายของอยู่บ้านด้วย แล้วดิฉันก็ได้ขายของอยู่บ้านด้วย ใช่ 1,200อันนี้รู้จริงใช่ชั่วโมงละ 1,200แล้วจะให้หนูไปไง เป็นคุณคุณจะไปเหรอพันถ้าเป็นพระอะไปสมัยก่อนนะเป็นพระให้เท่าไหร่ก็ไป สมัยเป็นพระจะบอกเลยว่าถวายแค่ค่าน้ำมัน ถ้ามีค่าน้ำมันหรือมีรถมารับมาส่งให้ไป ให้100ก็ไปเป็นพระเพราะว่าเราไม่ได้มีค่าใช้จ่าย เขาเอารถมารับถึงวัดเลย เขาเอารถตู้มารับถึงวัดค่ะสมัยก่อนที่สมัยเป็นพระนะคะเวลาไปบรรยายก็จะมีรถตู้มารับ ถึงวัดแล้วก็ไป แทบไม่เคยปฏิเสธงานเลยนะยกเว้นว่าถ้าติด เวลาติดกับเวลาที่เราต้องสอนพระเณรแล้วก็จะไม่ได้ไป แต่ถ้าเป็นวันที่วันพระวันอะไรที่เราไม่ติดงานสอนเนี่ยเราไปได้เราไปหมดเพราะมันฟรี รถก็มารับรถตู้ก็มารับ ไปบรรยายก็ได้ข้าวฉันอีก แต่ว่าเป็นฆราวาสแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วเรามีค่าใช้จ่าย สตาร์ทรถก็เสียเงินแล้ว จ้างช่างมาแต่งหน้าก็เสียตังค์แล้วมีแต่ค่าใช้จ่าย แต่ถ้าคุยอย่างเงี้ยคุยในไลฟ์อยู่บ้านเงี้ยอยากถามอะไรถามเลยคุยได้หมดเลย อยากถามอยากได้แง่คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ยถ้าพอให้ความเห็นได้ก็จะให้ความเห็นค่ะจอยๆไป จริงช่วงนี้ขายทุเรียนด้วยค่ะทุกคนเนี่ยตั้งแต่เดือนเนี้ยเมษาพฤษภามิถุนา3 เดือนเนี้ย3 เดือนเนี้ยรับจะพยายามไม่รับงานเลย3 เดือนนี้ ขายของก่อน3 เดือนนี้ต้องหาตังค่ะเพราะว่า บ้านกำลังสร้างอยู่ต้องหาตังสร้างบ้าน ต้องหาตังสร้างบ้านต้องทำบ้านให้เสร็จปีนี้ สวัสดีค่ะเป็นพระกับฆราวาส สวัสดีค่ะเป็นพระกับฆราวาสแบบไหนดีกว่ากันดีคนละอย่างค่ะไม่มีดีกว่ากัน ดีคนละอย่างดีคนละอย่าง ความเป็นพระอันหนึ่งที่ดีกว่าการเป็นฆราวาสคือการไม่มีปริโภท ปริโภทน้อยความเป็นพระนะคะความเป็นพระก็คือ การที่เราไม่มีปริโภทพระเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนนก มีแค่ปีกอย่างเดียวไปไหนก็ได้ไม่ต้องยึดติดกับรัง นี่คือความเป็นพระจริงๆอะนะ แล้วก็ เรื่องที่ว่าเราจะต้องมาสะสม อันนู้นอันนี้เพื่อให้เราเป็นห่วงเป็นกังวลแทบไม่มีเลยตอนเป็นพระสมบัติอันเดียวที่ดิฉันมีตอนเป็นพระคือหนังสือนะ สมัยเป็นพระนะเนี่ยที่ดิฉันเนี่ยอันนี้เอามาจากตอนที่บวชนะเนี่ยสมบัติอันเดียวที่แบบรู้สึกว่าใช้ปัจจัยอ่ะซื้อเยอะที่สุดตอนเป็นพระก็คือหนังสือ ตอนสึกมาก็มีหนังสือนี่แหละตู้หนึ่ง มีหนังสือมาตู้หนึ่ง อันอื่นไม่มีเพราะว่ามันไม่มีเรื่องจะให้เราต้องไปสะสมจะไปสะสมอะไรเป็นพระ สะสมรถสะสมเงินทองเหรอมันก็ไม่ได้เดี๋ยวก็เกิด เดี๋ยวก็เป็นข่าว ก็ไม่มี ดิฉันเวลาไปบรรยายมาได้ตังมาเอาไปซื้อหนังสือหมด เนี่ยเป็นแสนๆนะเนี่ยในตู้เนี้ยเห็นแบบเนี้ยเป็นแสนนะหลายแสนนะ สองตู้นะตู้นู้นอีกตู้นู้นอีกตู้นึงเนี่ยตู้นู้นอีกตู้นึง ตู้นู้นอะ หลายแสนนะ เข้าใจไหม ก็ไม่มีแต่เป็นฆราวาสมันจะมีปริโภทเยอะ ฆราวาสมันจะมีปริโภทเยอะ ซึ่งมันจะต่างกันปริโภทเยอะคืออะไรก็จะมีภาระหน้าที่เยอะ พระไม่ต้องคิดเรื่องของการทำมาหากินนะพระคิดแค่เรื่องของการปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะ ปฏิบัติแล้วก็สั่งสอนอันนี้หน้าที่พระโดยตรงพระไม่ได้มีหน้าที่อื่นบทบาทอื่นทั่วไปไม่ใช่หน้าที่พระหน้าที่พระหลักๆมีแค่นี้ศึกษาปฏิบัติและเทศนาสั่งสอนให้เกิดประโยชน์ให้คนได้รับประโยชน์ จากการศึกษาของเราจากการปฏิบัติของเรา ใช่ไหมคะแค่นั้นแต่ฆราวาสไม่ใช่ละฆราวาสเรียกว่าผู้ครองเรือนมีปริโภทเยอะ ต้องทำมาหากินต้องทำมาหากินแต่พระไม่ต้องทำมาหากิน ถ้าพระรูปไหนที่ทำมาหากินเช่นปลุกเสกแล้วก็หาเงินหาทองเป็นล่ำเป็นสันอันนี้ไม่ใช่ไม่เรียกว่าพระเรียกว่าฆราวาสในร่างพระ พระหลายคนเป็นฆราวาสนะก็คือพยายามจะทำมาหากินแข่งกับชาวบ้าน พยายามทำมาหากินแข่งกับชาวบ้าน สร้างเหรียญสร้างกำไลสร้างข้อมือสร้างวัตถุมงคลอันนี้เรียกว่าฆราวาสในร่างพระแล้ว ทำมาหากินเพราะพระจริงๆต้องไม่ทำมาหากิน ต้องไม่ทำมาหากิน แต่เราเป็นฆราวาสเราต้องทำมาหากินอันนี้คือเป็นปริโภทแต่ถ้าเราเข้าใจบทบาทหน้าที่ของเราไม่ว่าเราจะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสเราจะไม่ค่อยมีความทุกข์นะคะทุกคน เข้าใจไหม เราจะไม่ค่อยมีความทุกข์ไม่ค่อยมีความทุกข์หมายความว่าไงเราก็จะใช้ชีวิตไปตามสถานะตามบทบาทของเราอย่างที่ มัน อะไรอะอย่างที่มันเหมาะสมอะ ใช่ไหม เหมือนเป็นฆราวาสเราก็รู้ว่าเราต้องทำมาหากินมันเป็นหน้าที่เราเราก็ทำตามหน้าที่เราแล้วเราก็มีความสุขกับมัน enjoy กับมันมันก็ไม่ใช่ความทุกข์ฉะนั้นไม่ว่าเป็นพระหรือเป็นฆราวาสมันมีความทุกข์ความสุขคนละอย่างกัน มีข้อดีข้อเสียคนละอย่างกัน เปรียบเทียบกันไม่ได้คนชอบถามดิฉันเยอะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสดีกว่ากันดิฉันรู้สึกว่าดีคนละอย่างกัน แต่ถ้าสำหรับดิฉันคือดิฉัน happy กับ ไม่ว่าจะกับความเป็นพระหรือกับความเป็นฆราวาสดิฉัน happy พอกันดิฉันมีความสุข ดิฉันมีความสุขตอนเป็นพระก็มีความสุข ตอนเป็นพระก็มีความสุข แต่ตอนนี้ยิ่งมีความสุขเป็นฆราวาสก็มีความสุข ยิ่งเราทำมาหากินแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่เราเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้ เราเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้ เป็นพระสงบสุขดีนะคะก็ใช่ค่ะถ้ามันอยู่ ในที่ที่มันสงบสุขกันนะแต่พระที่ไม่สงบสุขก็มีเยอะแยะ พระที่ไม่สงบสุขก็มีเยอะแยะล่าสุดหลวงตาคนหนึ่งอะ ที่ไปทำร้ายคนขับรถนั่นน่ะ อันนั้นก็ไม่น่าจะสงบสุขนะพระธรรมก็ไม่น่าจะช่วยอะไรได้อันนั้น เป็นฆราวาสก็สงบสุขได้ เป็นฆราวาส สามารถมีชีวิตที่สงบสุขได้นะถ้าเรามีสติเท่าทันนะก็สงบสุขได้ สงบสุขได้ แต่เราต้องจัดการชีวิตให้เป็นแค่นั้นเอง เป็นฆราวาสจะยากกว่าการเป็นพระนิดนึงตรงไหนรู้ไหมตรงไหนก็คือเราอยู่ในโลกที่ความยั่วยวนจากกิเลสตัณหามันเยอะกว่าพระ พระบวชอยู่แต่ในวัดใช่ไหม อยู่แต่ในวัดมันมีพระวินัยกำกับพระวินัยกำกับเนี่ยมันก็ทำให้พระไม่สามารถทำอะไรหลายๆอย่างแบบที่เราทำได้ มันก็คือมีพระวินัยดึงไว้รั้งไว้ ใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นฆราวาสเนี่ยมันไม่มีวินัยแล้ว มันเป็นอิสระความเป็นอิสระมีทั้งคุณและโทษ มีทั้งคุณและโทษยังไงคือถ้าเราอิสระจนเกินขอบเขต เราก็จะพาตัวเราไปสู่ความเดือดเนื้อร้อนใจความทุกข์ความเดือดเนื้อร้อนใจใช้ชีวิตแบบไม่มีขอบไม่มีเขตไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์เราก็จะไปหลงระเริงกับอะไรที่มันเป็นทางของความเสื่อม ไปเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าสุขัลลิกานุโยค ก็คือหมกมุ่นในเรื่องของกาม หมกมุ่นในเรื่องของกามกามเนี่ยไม่ได้หมายถึงการเสพสังวาสนะ การมีเพศสัมพันธ์ไม่ใช่นะคำว่ากามเป็นคำกว้างๆกามคุณห้า ทุกอย่างเลยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ถ้าเราไม่มีสติเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับกามคุณห้า แบบที่ไม่มีสติกำกับอะชิบหายแน่นอน ชิบหายแน่นอนค่ะ ชิบหายแน่นอน ชิบหายแน่นอน แต่ถ้าเรามีสติเรามีสติเรารู้ปริมาณเรารู้ปริมาณเรามีขอบเขตเรามีความยับยั้งชั่งใจการเป็นฆราวาสมันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะคะ หลายคนก็เป็นฆราวาสชั้นเลิศได้หลายคนก็เป็นฆราวาสที่ดีได้ เพราะเขามีสติ เขามีคุณธรรมเขามีศีลธรรมเขามีขอบเขต เขาจะรู้ว่าอันนี้ไม่ควรทำเพราะว่ามันผิดศีลธรรมอันนี้ไม่ควรทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ฉะนั้นคุณก็ต้องมีขอบเขตของการใช้ชีวิต แล้วก็ต้องมีความยับยั้งชั่งใจซึ่งดิฉันรู้สึกว่าในโลกยุคปัจจุบันนะไอ้สิ่งที่เรียกว่า ความยับยั้งชั่งใจมันไม่ค่อยมีกัน เห็นไหมล่าสุดรายการโหนกระแสล่าสุดวันนี้ก็เนี่ยเรื่องเดิมๆเลยเรื่องโลกสองใบเรื่องอะไรอ่ะก็ความยับยั้งชั่งใจไม่มีไง นี่แหละเขาเรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยค ไปหลงติดกับกามไง ไปหลงติดกับกาม ก็ไปประทุษร้ายคนอื่นไปประทุษร้ายคนอื่นไปโกหกคนอื่น ไปโกหกคนอื่นไปหลอกลวงคนอื่น สุดท้ายเดี๋ยวตัวเองก็จะเดือดร้อนนี่ไง สุดท้ายเดี๋ยวตัวเองก็จะต้องเดือดร้อน จากการที่ไม่มีความยับยั้งชั่งใจนี่แหละแต่ถ้าใครมีความยับยั้งชั่งใจไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อน มันไม่ใช่เรื่องผิดนะ เหมือนเสพกามอย่างเงี้ย ถ้าเราเสพกับคู่ครองของเราถ้าเราเสพกับคู่ครองของเราเราเป็นคนรักเดียวใจเดียวรักผัวรักเมียรักลูกรักครอบครัวไม่มีปัญหาเลยกามไม่ทำให้เราเป็นทุกข์เลย เพราะเราเข้าใจมันไม่ใช่ว่าคำว่ากามปุ๊บต้องทุกข์ปั๊บมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะกามมันจะทำให้เราเป็นทุกข์ก็ต่อเมื่อเราไม่รู้จักลิมิตแล้วก็ขอบเขตของมัน มีคู่อยู่แล้วก็ไม่พอใจในคู่ อยากจะเสพอีก อยากจะเสพอีก แล้วก็เสพกับคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ไม่ใช่ครองของตัวเอง อันนี้ปัญหาเกิดแล้วทุกข์ มีงานที่ดีทำอยู่แล้วก็ไม่พอใจ มีงานที่ดีทำอยู่แล้วก็ไม่พอใจมีเงินที่หามาได้อยู่แล้วก็ไม่พอใจ ก็อยากจะ มีงานอะไรที่มันได้เงินมากกว่าเดิม แล้วก็ไม่สนใจว่าจะสุจริตหรือทุจริต ไม่สนใจ ขอให้มันได้เงินมากกว่าเดิม มีงานทำที่มันให้เงินมากกว่าเดิม ก็เอา สุดท้ายก็ชิบหาย นะคะ นั่นแหละ <coughs> ทำไมผู้ชายมีเมียหลายคนไม่ผิด ผู้หญิงทำไมดูคนอะไรวะ ยิ่งรวยยิ่งโกงยิ่งฉลาดยิ่งโกง ยิ่งฉลาดก็ยิ่งโกงได้แนบเนียนนะยิ่งมีความรู้ก็ยิ่งโกงได้แนบเนียน ทุกคนขอกินหมึกก่อนได้ไหม ซื้อทองเพิ่มเก็บยาวๆดีไหม พี่แพรรี่ตอนนี้ 49,000 ถ้าเป็นคนที่มีเงินเย็นน่ะเงินแบบนิ่งๆอ่ะไปซื้อได้แต่ว่าถ้าซื้อทองแล้วคิดว่าจะต้องมาแบบเก็งกำไรภายในระยะสั้นน่ะอย่าซื้อนะ เพราะเดี๋ยวมันจะเดือดร้อน เข้าใจไหม คุณจะซื้อทองเก็บได้นะหมายถึงว่าคุณต้องมีเงินเย็น เงินที่มันนิ่งๆเลยอ่ะที่คุณไม่ได้มีความเดือดร้อนที่จะต้องใช้มันในระยะเวลา อันสั้นนี้อ่ะคุณซื้อทองได้แล้วทองคุณซื้อมาคุณก็เก็บยาวๆไปเลย1 ปีสักปี2 ปี ได้กำไรแล้วเห็นผลแล้ว แต่ถ้าไม่ได้มีเงินเยอะ แล้วเงินเก็บอันนั้นน่ะ เงินเก็บอันนั้นน่ะ คุณจะต้องมีเรื่องที่จะต้องเอามันไปใช้อยู่ มีเรื่องที่คุณจะต้องเอามันไปใช้อยู่อ่ะ ยังไม่ต้องไปเก็บค่ะ ไม่ต้องไปเก็บเพราะมันจะเวลาคุณใช่ต้องถือยาวๆถูกต้องถ้าคุณจะซื้อทองคำอ่ะคุณต้อง ซื้อมาเก็บ แบบยาวๆ แล้วจะได้กำไร ซึ่งดิฉันน่ะทำนะแล้วก็เห็นผลจริงเพราะว่าดิฉันจำได้ว่าตอนที่ดิฉันซื้อทองแท่งอ่ะ100อ่ะ ที่หัวเส้งเฮงอ่ะ ดิฉันซื้อตอนนั้น 32,000 อ่ะ บาทละ 32,000 อ่ะทุกคนคิดสิอ่ะ 32,000 32,000ตอนนี้ทองแท่งเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ทองแท่งเท่าไหร่ 32,000ใช่ป่ะคูณ100 3,200,000ตอนนี้ทองแท่งเท่าไหร่คะ ทองแท่งเท่าไหร่4950ใช่ป่ะ4950 4950คูณ100เท่ากับ ลบด้วย 3,200,000 เนี่ย ได้กำไรตอนเนี้ย1.7 ล้าน 1.7 ล้าน เนี่ยได้กำไรตอนเนี้ย1.7 ล้าน ก็นี่ไง3.2 ล้าน 4,950,000ลบ3,200,000เนี่ย1.7 ล้าน ก็1.7 ล้าน กำไรเห็นเลย ไปฝากธนาคารน่ะ สมมติว่าเรากำเงิน3 ล้านไปฝากธนาคารเราจะได้1 ปีเราจะได้ดอกเบี้ยล้านหนึ่ง1.7 ล้านไหม เราจะได้1.7 ล้านไหมไม่มีทาง ไม่มีทางเลยค่ะ ไม่มีทาง ไม่มีทาง ดอกเบี้ย 8% ซื้อสมัยบาทละ 27,000ยังเคยซื้อทองให้แม่ 8,000 สมัยไหนอะบาทละ 8,000 อะ <laughs> บาทละ 8,000 39อ่ะ ก็แสดงว่างั้นจำผิดละไม่ใช่ละ 18,000หรือเปล่า 18,000หรือเปล่า น่าจะ 18,000หรือเปล่าจำผิดมั้ง 18,000ปีไหนคะ 18,000 บาทละ 18,000วันนั้นเห็นแม่ไปซื้อ เลยไปซื้อบ้างได้แค่10 บาท 10 บาทก็ดีแล้วค่ะ10 บาทก็10 บาทก็ดีแล้วค่ะพี่10 บาทก็ดีแล้ว10 บาทก็ เกือบ500,000แล้วนะ ใช่ปะล่ะ เก็บไว้ บาทละ500 เหรียญ แจ้งข่าวถึงอาจารย์เบียร์เรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องให้เข้าหาอาจารย์ดนัย อาจารย์รับทราบแล้วอาจารย์ดนัยน่ารักไปหาท่านได้เลย อาจารย์ดนัยท่านน่ารัก ไปคุยแล้วเราคุยกับนักปราชญ์เราจะได้ความรู้ เราคุยกับคนที่เขาเป็นปราชญ์อะเราจะได้ความรู้ คุยกับคนที่เป็นคนพาลไม่ได้อะไรนะ เหมือนมาตอบคอมเมนต์พวกที่เข้ามาแบบมันเข้ามาแบบจงใจมาหาเรื่องอันนี้เรียกว่าคนพาลไม่ได้อะไร แต่ถ้าเราไปคุยกับนักปราชญ์ที่เขามีความรู้อะ เราจะได้ประโยชน์เรามานั่งด่านั่งเถียงกับคอมเมนต์ที่มันมาปั่นมาแซะไม่ได้อะไรเลย เพราะคนพวกนี้มันไม่มีอะไรในสมอง ไม่มีประโยชน์เสียเวลาเปล่าไปคุยกับปราชญ์ดีกว่า ได้ประโยชน์ เขาก็ได้แนะนำขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะเขาจะได้แนะนำสิ่งที่มัน วันนี้อาจารย์เวียนหัวต้องพักผ่อนเยอะๆต้องพักผ่อนเยอะๆค่ะที่สำคัญที่สุดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคนะ ถ้าเราทำงานเกินกำลังตัวเองอะไม่ได้ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านมันต้อง balance กัน ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านต้อง balance กันประโยชน์ท่านประโยชน์ตนไม่ได้ถือว่าไม่ถูกต้อง มันไม่ได้ค่ะ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านมันต้อง ให้มันอันนี้กันประโยชน์ตนประโยชน์ท่านมันต้องให้มัน balance กัน เข้าใจไหมคะ ประโยชน์ตนทั้งประโยชน์ตนและทั้งประโยชน์ท่าน นะอาจารย์จะไปมุ่งแต่ประโยชน์ท่านอย่างเดียวไม่ได้ ประโยชน์ท่านคืออะไรก็ อยากสอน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 รับให้มันได้เยอะๆนะบางทีก็ด้วยความเอ็นดูไงคนเขาเชิญมา ให้บรรยายก็รับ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  ก็ไปแล้วตัวเองก็ไม่ได้พักผ่อน แล้วตัวเองก็ไม่ได้พักผ่อน ตัวเองก็ไม่ได้พักผ่อนร่างกายมันก็ โทรม มันก็ไม่ไหว นะคะ ภูมิมันก็จะตก ภูมิมันก็จะตก ฉะนั้นมันต้องให้มันพอดี เราก็ต้องถนอมร่างกายเราถนอมร่างกายเรา แล้วก็ใช้วิธีการที่มันบางทีก็ เหมือนแบบอาจารย์เขาคุยในไลฟ์สดอยู่แล้วใช่ไหม ก็ให้มันพอๆกันคุยในไลฟ์สด แล้วก็รับงานแบบเดินทางก็ให้น้อยลง การคุยในไลฟ์สดเนี่ยก็ได้ประโยชน์ ก็ได้ประโยชน์รับงานที่จะไปตามหน่วยงานตามอะไรเยอะๆดิฉันเจอมาเยอะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอ่ะ ดิฉันไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าบางทีพวกหน่วยงานพวกอะไรอย่างเงี้ยเอาเราไปอ่ะจริงๆไม่ใช่บางทีไม่ได้อยากฟังธรรมอะไรหรอกจัดโครงการกันอะไรกันอยากแค่แบบได้หน้าได้ตา และประโยชน์จากสิ่งที่เราพูดเราสอนก็น้อย แค่อยากเขียนโครงการทำโครงการ แล้วให้ค่าตอบแทนก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน จริง เวลามันจัดโครงการกันไปเที่ยวไปศึกษาดูงานนะโอ้โหมันเต็มที่เลย แดกกันเต็มที่เลย แดกกันเต็มที่เลยเวลาไปศึกษาดูงานนะไม่ได้อะไรสักอย่างศึกษาดูงานเท่ากับเอางบไปเที่ยว เอางบไปเที่ยว แดกแล้วแดกอีก แต่เวลาโอ้โหเชิญวิทยากรไปบรรยายนะเรทราชการนะคะ เรทราชการมึงก็ไปเชิญพระไปบรรยายค่ะเรทราชการเพราะพระท่านไม่ต้องมีต้นทุนค่าใช้จ่าย 1,200เนอะไปเชิญหลวงพ่อแถววัดมึงเนอะ ดิฉันพูดอย่างนี้เลยแต่ไม่ได้พูดหยาบแบบนี้ ดิฉันบอกว่าคุณพี่คะหนูก็เข้าใจว่ามันเป็นเรทราชการมันก็ต้องทำตามระบบแต่ถ้าพี่มีเรทแค่นี้พี่ต้องนิมนต์พระแถวบ้านไปบรรยายค่ะเพราะว่าพระท่านไม่มีต้นทุนแต่หนูว่าไปให้พี่ไม่ได้หรอก เรทราชการ อยากจะเขียนงบไง อยากจะเขียนงบเขียนอะไรไง แล้วอาจารย์เบียร์ท่านก็ไม่พูดด้วยไงให้เท่าไหร่ท่านก็ไป ดิฉันไม่ได้ค่ะ ดิฉันแบบ <laughs> ไม่ได้ต้องแฟร์กัน ต้องแฟร์กันต้องรู้สึกว่าไม่มีใครเอาเปรียบเอาไม่มีใครเอาเปรียบใคร ถึงจะถูกต้อง มันถึงจะถูกต้องการทำงานน่ะต้องอย่าเอาเปรียบกัน การทำงานต้องอย่าเอาเปรียบกัน ต้องให้ มันแบบรู้สึกว่าสมน้ำสมเนื้อ จะให้ไปวัดเลยไปให้พระเทศน์ ให้พระเทศถวายท่านเท่าไหร่ท่านก็เอาพระนั่นน่ะ ไปให้พระท่านเทศอ่ะ ถวายเท่าไหร่ท่านก็เอาแต่ถ้าอยากฟังฟรีฟังแพรรี่ฟังฟรีได้ไหมได้ค่ะในไลฟ์เนี่ยมาเลย แพรรี่แล้วเธอพูดฟรีบ้างไม่ได้เหรอเพื่อสังคมเนี่ยกูก็พูดอยู่นี่ไงมึงก็มาฟังสิ 1,800เนี่ย มึงลองคิดดูว่าถ้าคน 1,800 จัดงานบรรยายแล้วคนนั่งฟัง 1,800 คนน่ะมึงจะเสียงบเสียเงินเท่าไหร่